นี่นะคะแหล่งขุดไส้เดือน เห็นร่องรอยการขุดใช่ไหม เดี๋ยวเรามาขุดไส้เดือนกัน อัญญาจะกล้าจับไหม
นี่
นี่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 ไส้เดือนไส้เดือนอัญญานี่ เห็นไหม ดูนะอย่าให้มันขาดนะ นี่ไง ให้เพื่อนดูหน่อยสิ นี่ใช่
อืม
เอาเอาใส่คันไว้ ใส่คันไว้นะ
ทำให้มันหนี
ใช่ อย่าไปจับเล่นเดี๋ยวมันจะตาย
น่ารักอ่ะ
นะ
น่ารักอ่ะ
เห็นไหม น่ารักตรงไหน
น่า น่ารักมาก
มันน่ารักเหรอ
ฮะ
เอ้าทำไมไม่มีอีกแล้วล่ะ แล้ว ตรงไหนจะมีอีกล่ะ
ตรงไหน
ต้องดูแถวหญ้า นี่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  น
นะนะ
ี่ จึ๊บใส่คันเลย ปึ๊บ นี่ <laughs> มีอีกไหมดูสิ จะได้ถางหญ้าไปในตัวใช่ไหมคะอัญญา
ใช่ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไป วันนี้อันดาจะไปส่องกล้อง
อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ จะได้กระถางหญ้าหรือเปล่าเนี่ยอัญญาเหรอ
ที่วันนี้
ในไส้เดือนไส้เดือน เราต้องย้ายที่แล้วอ๋อนี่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 
อืม
นี่ ว้าว กลัวไหม
ไม่ใช่ไม่กลัว
อัญญากลัวไหม
ไม่กลัว
เห็นไปไหนแล้วแวบๆ
เนี่ย
เอาเก็บเลยเว้ยตัวเบลอเลยเว้ย <laughs> ฮะ ตัวนี้มันดื้อเห็นไหม มันดื้อ โอ้อะอัญญาอัญญาจะมาให้อาหารปลานะคะเราลงปลาช่อนไว้นี่ อะไรคะ
ใช่เดือนค่ะ
ไส้เดือนนะโยนปุ๊บโอ้โยนไปไกลๆลูกนู่นปลาอยู่ตรงโน้น ปลาอยู่ตรงโน้น เอาขยับไปอีกขยับไป นี่นี่ตรงนี้นะมันขุ่นไปตรงน้ำใสๆ
เนี่ยนายมีอันนี้ด้วยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ
ไหนมีอะไร
เอาไม่มีอีกแล้ว
จับไหน คุยเอาอมนิ้วคุยเอาในนั้นเนี่ย เห็นไหม ไหน
อืม
คุยเอาสิไหนคุยคุย อืมคุยคุยเคลียร์มา นั่นน่ะ
อืม
นั่นไง
อืม
นั่นไงดึงขึ้นมา
เอ้
เฮ้ยเอาโยนโยนไกลๆปุ๊บนั่นเห็นไหม
ยนี่
นั่น
มันจมเลย
อ้าวมันจมแล้วเดี๋ยวมันก็กินมันกินทั้งตัวเลยตัวหนึ่ง ได้มีตั้งกี่ตัวเนี่ย เราได้ไส้เดือนมาหน่อยเดียว ใช่ไหม เอ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง หยิบโยน
เนี่ย
เออโยนเลย ปัง นั่น หมดยังหมดยังหยิบหยิบให้หมดหยิบให้หมด เดี๋ยวเราไปขุดไส้เดือนกับอัญญาใหม่เนาะ
ให้ฝึกเยอะๆเดี๋ยวจะได้มันอิ่ม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่อิ่มเลย เอาหาอีกหาอีกอยู่ในขันนั่นน่ะตั้งเยอะ อืมค่อยๆเขี่ยเอาสิลูกนี่นี่นี่ นี่ นี่ <laughs> โยน โยนเลย
แม่มันไม่กัดหรอก
ไม่ขาดนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเขาก็มากินนั่นนั่นกินแล้วเห็นไหม
มัน ไม่วันยา
เดี๋ยวเขาก็มากิน นั่นกินทั้งตัวเลยโอ้โหปลาช่อน นี่ตัวนี้เขาก็กินกันแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะ อาจจะดูขุ่น
นี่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 
ๆฮะไหนโยนเลยค่ะโยนเลยค่ะ ปุ๊บนั่นโยนอีกแล้ว โอ้แย่งกันใหญ่เลย ไป
ใครจะชนะ
อาหารหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาอาหารใหม่
ไป
ไปก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ
วันนี้เรายังไม่อิ่มค่ะ
<laughs>
พี่ได้ไปก่อน วันนี้มีปูด้วยนะคะน้องๆ
ไหนปูอ่ะ
ที่เขาปูมัน
เฮ้ยเดี๋ยวหนีบมือ อย่าไปจับ
นี่เลยค่ะปูน้องๆเห็นไหมคะ มาดูใกล้ๆค่ะ นี่มีดอกไม้ด้วย
หืม นี่ที่อยู่ของปูเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีปู
ที่
นี่
ที่เราดูตามของยายที่
อัญญาเลี้ยงปูไว้เห็นไหม มีปู มีปูน้อยด้วยนะตรงนี้ก็ปู อืมอัญญาจะตกบ่อ เป็นยังไงบ่อปลาอัญญาใช่ไหมคะ
อี
เอาบายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว ไปละ
บ๊ายบาย